แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป
สวัสดีครับครูนิพนธ์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โรคหูดหงอนไก่นะครับ ลักษณะของอาการจะเป็นอย่างไร เราจะมีวิธีการรักษาอย่างไงนะครับ ติดตามชมกันในคลิปได้เลยนะครับ
โรคหูดหงอนไก่ คือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจากเชื้อฮิวแมน แปปิโลมาไวรัส สามารถเกิดได้ทั้งชายและหญิง โดยอาการที่เห็นได้ชัดคือติ่งเนื้อที่มีลักษณะที่ขรุขระ และมักจะเกิดขึ้นบริเวณอวัยวะเพศ หรือบริเวณทวารหนัก ไม่มีอาการเจ็บ และไม่ส่งผลอันตรายต่อสุขภาพ อาการของหูดหงอนไก่ หูดหงอนไก่ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด คือติ่งเนื้อลักษณะคล้ายดอกกะหล่ำที่บริเวณอวัยวะเพศหรือบริเวณทวารหนัก ขนาดของหูดหงอนไก่อาจมีขนาดเล็กจนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า หรือมีขนาดใหญ่จนก่อให้เกิดอาการระคายเคือง ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว หูดหงอนไก่จะไม่ทำให้เกิดการเจ็บหรือการระคายเคือง เว้นแต่บางกรณีที่หูดหงอนไก่อาจสร้างความเจ็บปวด จนทำให้ต้องเกิดการรักษาและบรรเทาอาการ สาเหตุของหูดหงอนไก่ หูดหงอนไก่เกิดจากเชื้อฮิวแมนแปปิโลมาไวรัส ซึ่งเป็นเชื้อไวรัสชนิดเดียวที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิง เชื้อไวรัสชนิดนี้สามารถติดต่อกันได้ผ่านทางเพศสัมพันธ์ หรือกิจกรรมทางเพศอื่นๆ แต่ไม่สามารถติดต่อกันผ่านทางการจูบ การกอด หรือการใช้ของส่วนตัวร่วมกันได้ โรคหูดหงอนไก่สามารถติดต่อได้ทั้งชายและหญิง และจะยิ่งเสี่ยงมากขึ้นหากเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ และมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ปลอดภัย การรักษาโรคหูดหงอนไก่ หูดหงอนไก่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่การรักษาโรคหูดหงอนไก่จะทำก็ต่อเมื่อหูดสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้ป่วย ซึ่งในระหว่างการรักษาผู้ป่วยสามารถบรรเทาอาการปวด ได้โดยการรักษา ให้ความสะอาดและพยายามให้แผลแห้งอยู่เสมอ ทั้งนี้ยังควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสที่บริเวณหูดด้วยมือ หรือเช็ดด้วยผ้า เพราะจะทำให้เกิดการอักเสบหรือระคายเคืองเพิ่มขึ้น และหลีกเลี่ยงการซื้อยามาใช้เองจะดีที่สุด
โรคต่อไปนะครับจะเป็นโรค หูดข้าวสุกนะครับ ลักษณะและอาการจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันในคลิปได้เลยครับ
หูดข้าวสุก เป็นโรคผิวหนังที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัส มอลลัสคุม คอนทาจิโอซุม ซึ่งทำให้เกิดตุ่มเนื้อและมีรอยนูนขนาดเล็กบริเวณผิวหนังชั้นนอก เชื้อไวรัสชนิดนี้เป็นเชื้อไวรัสที่อยู่ในกลุ่มของพ็อกซ์ไวรัส สามารถติดต่อจากคนสู่คนได้ ซึ่งโรคหูดข้าวสุกนี้จัดเป็นโรคที่ไม่มีความรุนแรง สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัย โดยผู้ที่ได้รับเชื้อสามารถหายเองได้ภายใน หกถึงสิบสอง เดือน โดยไม่ต้องรับการรักษา อาการของโรคหูดข้าวสุกระยะฟักตัวเฉลี่ยของเชื้อชนิดนี้อยู่ที่ประมาณ สองถึงเจ็ด สัปดาห์จนถึง หก เดือน จึงทำให้ในบางรายอาจพบเชื้อหลังจาก หก เดือนผ่านไปแล้ว ผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อจะพบตุ่มบริเวณผิวหนัง อาจเป็นตุ่มเดี่ยว หรือเกิดขึ้นเป็นกระจุก มักจะสังเกตได้ว่าตุ่มจะมีขนาดเล็กประมาณ สองถึงห้า มิลลิเมตร ผิวหนังมีความเงาเรียบ มีสีเนื้อเช่นเดียวกับผิวหนัง มีสีขาว สีชมพู ลักษณะเป็นรูปทรงโดม มีรอยบุ๋มตรงกลาง สามารถเกิดได้ทุกที่บนร่างกาย แต่จะไม่เกิดบริเวณฝ่ามือและฝ่าเท้า มักพบบริเวณใบหน้า ท้อง ลำตัว แขน ขา อวัยวะเพศ ต้นขาด้านใน ผิวหนังที่สัมผัสหรือเสียดสีกันบ่อยๆ เช่น ข้อพับ อย่างไรก็ตามในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ เป็นโรคประจำตัวที่ส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย อาจทำให้เกิดอาการรุนแรงมากยิ่งขึ้น ตุ่มเหล่านี้อาจขยายใหญ่ได้ถึง สิบห้า มิลลิเมตร และอาจจะทำให้เกิดการรักษาได้ยากมากยิ่งขึ้น สาเหตุของโรคหูดข้าวสุก คือการติดเชื้อไวรัส มอลลัสคุม คอนทาจิโอซุม เกิดจากการสัมผัสโดนบริเวณที่มีเชื้อ รวมไปถึงการสัมผัสถูกเชื้อขณะมีเพศสัมพันธ์ จึงถือได้ว่าเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เช่นเดียวกัน ในเด็กมักติดต่อกันได้ง่ายกว่าวัยผู้ใหญ่ เพราะภูมิคุ้มกันในร่างกายยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่ ส่วนในวัยรุ่นและผู้ใหญ่มักจะติดต่อได้ง่ายจากการมีเพศสัมพันธ์ รวมไปถึงการเล่นกีฬาประเภทต่างๆ ที่มีการสัมผัสหรือโดนตัวกัน รวมไปถึงการใช้สิ่งของที่มีการปนเปื้อน การใช้ของร่วมกันเช่นผ้าเช็ดตัว เสื้อผ้า อุปกรณ์ การติดเชื้อไวรัสชนิดนี้มักเกิดขึ้นบริเวณชั้นหนังกำพร้าที่เป็นผิวหนังชั้นนอกเท่านั้น ไม่มีผลกระทบต่อระบบภายในร่างกาย รวมไปถึงการแพร่กระจายโดยการจามหรือการไอ การรักษาโรคหูดข้าวสุก โดยปกติแล้วอาการโรคหูดข้าวสุกสามารถ รักษาเองภายใน หกถึงสิบสอง เดือน นอกจากนี้ผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บปวด ถึงจะมีการรักษาทางการแพทย์ นอกจากนี้เรายังควรดูแลตัวเองเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่กระจายไปยังผู้อื่น เช่น ปกปิดบริเวณที่เป็นหูดด้วยการติดพลาสเตอร์ หรือสวมเสื้อคลุมให้มิดชิด เพื่อไม่ให้ตนเอง แพร่กระจายไปสู่ผู้อื่นได้ ไม่ให้เกา หรือแกะบริเวณที่มีหูดข้าวสุก รวมทั้งลดการสัมผัสการติดเชื้อได้มากยิ่งขึ้น หลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของสาธารณะหรือแบ่งปันของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น หากมีเพศสัมพันธ์ควรสวมถุงยางอนามัย เพื่อลดความเสี่ยงในการรับเชื้อ เว้นแต่ เกิดหูดข้าวสุกบริเวณใกล้อวัยวะเพศที่ควรงดการมีเพศสัมพันธ์โดยตรง
โรคสุดท้ายนะครับที่ครูจะพูดในวันนี้นะครับก็คือโรคฝีมะม่วงนะครับ ลักษณะและอาการจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันในคลิปได้เลยนะครับ
โรคฝีมะม่วง คือการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ที่เกิดจากเชื้อไคลไมเดีย ไทรโคมาติส ซึ่งมักเกิดการติดเชื้อที่อวัยวะสืบพันธุ์ หรือบริเวณทวารหนัก ผู้ป่วยโรคนี้จะมีต่อมน้ำเหลืองโตที่ต้นขาข้างใดข้างหนึ่งหรือที่ขาหนีบ โดยจะเกิดตุ่มหรือแผลขนาดเล็กที่อวัยวะเพศก่อน จากนั้นต่อมน้ำเหลืองบริเวณขาหนีบจะอักเสบ ทำให้เกิดอาการปวดบวมและเดินลำบาก สาเหตุของโรคฝีมะม่วง ฝีมะม่วงเกิดจากการติดเชื้อของระบบน้ำเหลืองในร่างกาย ซึ่งโรคติดต่อเรื้อรังนี้ มีสาเหตุของการติดเชื้อคลาไมเดีย ไทรโคมาติส ซึ่งเชื้อดังกล่าวไม่ใช่เชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคหนองในเทียม ผู้ป่วยอาจติดเชื้อได้จากการมีเพศสัมพันธ์ สัมผัสแผล หรือบริเวณที่มีเชื้อดังกล่าวอยู่ หรือสัมผัสผิวหนังกัน ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคมีดังนี้ หนึ่ง มีเพศสัมพันธ์กับคู่นอนหลายคน สอง มีเพศสัมพันธ์โดยไม่สวมถุงยางอนามัย สาม มีเพศสัมพันธ์โดยให้คู่นอนสอดใส่ทางทวารหนัก สี่ ทำออรัลเซ็กซ์เมื่อมีเพศสัมพันธ์ ห้า มีเพศสัมพันธ์กับผู้ขายบริการทางเพศ หก ใช้น้ำยาสวนทวารหนัก การรักษาโรคฝีมะม่วงสามารถรักษาได้สองวิธี ได้แก่การรักษาด้วยยาและการผ่าตัด การรักษาด้วยยา คุณหมอหรือแพทย์จะให้ยาสองชนิด ได้แก่ ยาด็อกซีไซคลิน และยาอะซิโทรไมซิน ซึ่งจะให้วันละสองครั้ง ครั้งละไม่เกิน หนึ่งร้อย มิลลิกรัม เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน ส่วนวิธีการผ่าตัด ผู้ป่วยฝีมะม่วงที่เกิดก้อนฝีหรือต่อมน้ำเหลืองบวมโต อาจต้องเจาะผิวเอาของเหลวในฝีออกมา เพื่อบรรเทาอาการของโรคให้ทุเลาลง ทั้งนี้ผู้ป่วยบางรายที่ลำไส้ตรงตีบ หรือภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ อย่างรุนแรงจำเป็นต้องได้รับการผ่าตัด วิธีการป้องกันโรคฝีมะม่วง ผู้ป่วยโรคฝีมะม่วง ทราบว่าตัวเองได้รับเชื้อ ควรงดการมีเพศสัมพันธ์และไปพบแพทย์ รับการรักษาทันที เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อสู่คู่นอนของตน ทั้งนี้โรคฝีมะม่วงป้องกันได้ โดยการมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัย แนวทางการมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ หนึ่ง เลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ กับคู่นอน โดยการไม่สวมถุงยางอนามัย สอง เลี่ยงการสัมผัสผิวหนัง แผล หรือสารคัดหลั่งที่บริเวณอวัยวะเพศ สาม ตรวจร่างกายของตนและคู่นอนให้มั่นใจว่าปลอดเชื้อกามโรค สี่ เลี่ยงการมีคู่นอนมากหน้าหลายตา ห้า เลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และสารเสพติดอื่นๆ เนื่องจากการใช้สารเสพติดหรือดื่มเครื่องดื่มมึนจะทำให้ขาดสติ ก่อให้เกิดพฤติกรรมที่เสี่ยงติดเชื้อโรค ทางเพศสัมพันธ์ได้ง่าย
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับสามโรคที่ครูพูดไปกันในวันนี้ ซึ่งโรคเหล่านี้มีผลกระทบต่อร่างกายของเรา ดังนั้น ก่อนมีเพศสัมพันธ์ทุกครั้ง เราควรสวมถุงยางอนามัยเพื่อป้องกันโรคเหล่านี้ สำหรับวันนี้ครูฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย